สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกัน ก็ตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2568 สำหรับคนโสด คนโสดคะในช่วงนี้เนี่ยกำลังจะมีโอกาสทางความรักครั้งใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ โอกาสที่เราพูดถึงเนี่ยจะสามารถเข้ามาในชีวิตของคุณได้ผ่านจากการติดต่อสื่อสาร บางคนนะคะเป็นการติดต่อสื่อสารทางด้านการงาน หรือว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารผ่านโลกโซเชียลก็ได้ หรืออีกเคสหนึ่งนะคะ จะเข้ามาได้ผ่านจากการเดินทาง การย้ายที่อยู่อาศัย การย้ายงานแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะ เพราะคนที่เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่ตรงตามสเปคของคุณเลย เป็นคนที่ตรงตาม type ที่คุณต้องการอะเหมือนคุณอะเคยมีความคิดนะว่าเราอะอยากที่จะได้คนที่ดูแลเอาใจใส่เก่ง เป็นคนรักครอบครัว มั่นคงในความรัก เป็นคนที่แบบพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความรักใช่ไหมคะ แล้วคนคนนี้เขาอะก็เข้ามาแล้วเป็นเหมือนอย่างที่เราต้องการแบบเป๊ะมากๆเลยนะ คนที่เราพูดถึงนะคะ เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษ สิงห์ แล้วก็ธนู คนคนนี้เขาเป็นคนที่มี passion ในเรื่องความรักมากๆเลย เวลาเขารักใครเขาพร้อมทุ่มเท เนี่ยดูสิ เป็นไพ่8เหรียญขึ้นมานะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณ แล้วถึงจะได้กลายมาเป็นคนคุยหรือว่ากลายมาเป็นคนรักกัน เขาคนนี้ก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามนะคะ เขาจะพยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์ในชีวิตของเขามากๆ เป็นคนที่พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คนที่เขารักมีความสุขอะเรามองว่าการเข้ามาของคนคนนี้มันเป็นการเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของคุณ complete มากขึ้น เขาเป็นคนที่เหมือนกับเวลาเข้าไปในชีวิตของใครแล้วอะมีแต่จะทำให้ชีวิตของคนเหล่านั้นน่ะดีขึ้นนะคะ บางคนคือดีขึ้นในเรื่องของการเงิน การใช้ชีวิตฐานะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะดีขึ้นทางสภาพจิตใจ เพราะเขาดูแลเอาใจใส่เก่ง เขาจะเป็นคนที่พร้อมรับฟังนะคะ พร้อมที่จะใจเย็นเวลาที่คุณใจร้อนอ่ะคนคนนี้มีวุฒิภาวะสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่ปรับอารมณ์ได้เก่งนะ คือคนคนนี้เหมือนเขาผ่านอะไรหลายๆอย่างมาเยอะ แล้วเขากลายเป็นคนที่มีนิสัยแบบสงบเยือกเย็นไปเลยอ่ะ เป็นคนที่รู้จักการใช้ชีวิตในทางสร้างสรรค์มากๆ ผ่านอะไรมาเยอะจนเหมือนกับรู้แล้วก็ปลงมากๆอ่ะ ไม่ว่าอะไรก็ไม่สามารถทำให้คนคนนี้โกรธได้นะคะ ใบหน้าของเขาจะมีแต่รอยยิ้มอยู่เสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาสามารถ handle สถานการณ์ได้แบบดียอดเยี่ยมมากๆนะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ consciousness ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นโดยที่คุณมีสติมากๆเลยกับความรักครั้งนี้นะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะไม่ได้เร่งตัวเองหรือว่าไม่ได้กดดันตัวเองว่าเราจะต้องมีแฟน เราจะต้องมีความรัก มันเป็นช่วงเวลาที่คุณปล่อยจอยมากๆ เรามองว่าตัวของคนที่เข้ามาเขาก็สบายๆ เขาชิลมากๆ ค่อยๆทำความรู้จักคุณไปเรื่อยๆ แต่ก็ take care ดูแลไม่ห่างนะคะ คนคนนี้เขาทำให้คุณรู้สึกว่าไม่กดดันอะไม่กดดันที่จะต้องให้คำตอบเขาเลย มันก็เลยทำให้ถ้าวันหนึ่งได้คบกันอะมันจะเป็นการคบกัน เพราะว่าคุณสองคนน่ะได้มีการตัดสินใจแบบ ถี่ถ้วนมากๆ ตัดสินใจผ่านจากการคิดหลายๆระบบในหัวของคุณน่ะนะคะ คุณคิดทั้งด้านดีด้านที่ไม่ดีทุกๆอย่างอ่ะ คือคุณแบบได้ไตร่ตรองแบบมีสติที่สุดแล้วนะคะ Release your ex โห คนคนนี้จะทำให้คุณลืม energy เก่าๆ energy ที่มัน toxic ในชีวิตของคุณไปเลยนะ เพราะว่าเขาอะเข้ามาแล้วแบบดูแลคุณดีมากจริงๆ แล้วเขาแสดงให้คุณเห็นว่าเขาจริงใจกับคุณนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเปิดใจ อยากที่จะเปิดรับคนคนนี้ให้เข้ามาอยู่ในชีวิต Flirt การเข้ามาของคนคนนี้จะมีความชัดเจนมากๆนะคะ ว่าเขาอะอยากที่จะเข้ามาจีบคุณ อยากที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณ แบบที่เราอะจะได้ไปเป็นคนคุยหรือว่าไปเป็นคนรักกันในอนาคต ไม่ได้เข้ามาแบบเพื่อน ไม่ได้เข้ามาแบบพี่น้องนะคะ คนคนนี้มีความชัดเจนมากๆเลย แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคิดว่าหลายๆคนนะคะ คงจะนั่งยิ้มกันอยู่นะในตอนนี้ True Love นะคะ ไพ่แห่งรักแท้นะคะ ความสัมพันธ์ตอนนี้นะ มันสามารถที่จะถูกพัฒนาไปเป็นความรักแท้ครั้งสุดท้ายในชีวิตของคุณได้นะคะ ถ้าคุณพร้อมที่จะเปิดใจยอมรับให้คนคนนี้ได้เข้ามาในชีวิตของคุณ ได้เข้ามาทำความรู้จัก ได้เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสดเนาะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยในช่วงนี้เนี่ยกำลังจะเพิ่มเติมระดับไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะ เป็นเพราะว่าตัวของคุณสองคนเนี่ยจะได้ใช้เวลาในการเปิดใจคุยกัน ถึงสิ่งที่เรามองว่ามันค่อนข้างที่จะยากในการที่จะเปิดใจคุยกับคนอื่นอะบางคนคุยกันถึง ความไม่สำเร็จของตัวเอง ความรู้สึกล้มเหลวในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็น topic ที่เราไม่สามารถที่จะพูดกับคนทุกคนได้ เราสามารถพูดได้แค่คนที่เรารู้สึกไว้ใจจริงๆเท่านั้น เราถึงจะพูดออกมาได้นะคะ แล้วในช่วงเนี้ยคุณจะรู้สึกว่าคนคุยของคุณเป็นผู้ฟังที่ดี เป็นคนที่สามารถให้คำแนะนำกับคุณได้ คุณเลย ไว้ใจยอมพูดถึงความรู้สึกเศร้า ความรู้สึกนอย ความรู้สึกกดดันข้างในใจของตัวเองออกมา ต้องบอกก่อนนะคะว่า ตัวของคุณน่ะเป็นคนที่พยายามนะ พยายามหนักมาก ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ คุณใส่ความพยายามแล้วคุณไม่เคยยอมแพ้เลย แต่บางทีอ่ะ บางเรื่องต่อให้เราจะพยายามแค่ไหน เราก็ยังไม่สามารถที่จะไปในจุดที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ได้นะคะ พอเราไม่สามารถที่จะทำได้ตามใจเราอ่ะ มันก็กลายเป็นว่าเรารู้สึกผิดหวังในตัวเอง เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคนอื่นทำได้ แต่ทำไมเราถึงทำไม่ได้ เรามีอะไรที่มันผิดพลาดไปหรือเปล่า คือมันเป็นคำถามที่คุณมี แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ ดาวมากๆอ่ะ ตรงเนี้ยทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นความล้มเหลวในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งนี้มันอยู่ในใจของคุณมาโดยตลอด แล้วมันทำให้คุณไม่ค่อยมีความสุข ซึ่งตัวคนคุยของคุณน่ะ เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ คนคนนี้ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ เขาสามารถอ่านคุณออก มันเหมือนกับเขาเคยผ่านช่วงเวลาของความสับสนอย่างเงี้ยมาก่อน แล้วพอวันหนึ่งที่เขามาเห็นคุณน่ะ มันเหมือนกระจกสะท้อนตัวเขาอะ เขาเลยเก็ตว่าตอนเนี้ยคุณกำลังรู้สึกยังไง แล้วอะไรคือ solution ที่ดีที่สุด เขาก็พยายามที่จะเข้ามา take care พยายามที่จะเข้ามาให้คำปรึกษาคุณ เขาจะไม่ judge คุณเลยนะ คนคนนี้จะไม่ตัดสินคุณเลยนะคะ จะรับฟังคุณแล้วก็จะพยายามที่จะ เป็นกลางให้ได้มากที่สุดเวลาที่เขาจะให้คำแนะนำคุณน่ะ เขาจะไม่ได้แบบ spoil คุณทุกอย่างว่า อุ๊ย ทุกอย่างที่คุณทำมันดี อุ๊ย อันเนี้ยสงสัยคนอื่นแย่แน่ๆเลย มาทำให้คุณพลาดเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย คือจะไม่ใช่คนแบบนั้น ถ้าอะไรที่คุณผิดเขาก็จะพูดตามตรงว่า เออ อันเนี้ยเราคิดว่าเธอเองทำได้ไม่ดีพอนะ ต้องแก้ไขต้องปรับปรุงนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีความตรงไปตรงมานะคะ ไม่ spoil คุณนะ จะเป็นคนที่บอกให้คุณรู้ว่าอะไรคือข้อเสียของคุณ แต่ก็จะชี้ทางเหมือนกันว่าอะไรคือสิ่งที่ดีๆในตัวคุณ มันเหมือนคุณได้กัลยาณมิตรที่ดีมากๆ อีกคนหนึ่งมาในชีวิตอะการที่มีคนคนนี้อยู่ เพราะเขาจริงใจกับคุณมากจริงๆ ทุกอย่างที่เขาพูด ทุกอย่างที่เขาแนะนำอะมันคือสิ่งที่เรามองว่าเขาจริงใจกับคุณเขาถึงพูดออกมา พูดแบบที่ไม่กลัวเลยว่าคุณจะโกรธ เพราะเขารู้สึกว่าการที่เขาเตือนคุณน่ะดีกว่าให้คุณน่ะไป ลองผิดลองถูกแล้วต้องมานั่งเสียใจด้วยตัวเองนะคะ คนคนนี้เขาจะถือคติแบบนี้ ซึ่งเรามองว่าคุณรู้สึก appreciate นะกับสิ่งที่เขาทำให้นะคะ คุณจะรู้สึกว่าแบบเชื่อใจคนคนนี้สามารถไว้ใจคนคนนี้ได้เหมือนคนในครอบครัวเลยอะเพราะความที่เขากล้าที่จะพูดกับคุณตรงๆว่า สิ่งไหนที่คุณทำไม่ดี สิ่งไหนที่คุณทำดีนะคะ เขากล้ามากกว่าเพื่อนบางคนของคุณอีก มากกว่าคนหลายๆคนในชีวิตของคุณที่บางทีรู้นะว่าคุณทำผิดหรือว่ารู้ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันแบบไม่ค่อยดีอ่ะแต่ก็ไม่เตือนปล่อยให้คุณทำสิ่งที่แย่ๆอ่ะ นะคะ ตัวคนคุยของคุณนะ คนคนนี้นะคะ เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนอะในช่วงนี้มันจะพัฒนาไปได้แบบ เร็วมากๆ เพราะอย่างที่บอกคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเปิดใจคุยกับใครบางคนถึงเรื่องที่มัน เป็นจุดอ่อนของเราอะ มันแสดงให้เห็นนะว่าเราต้องไว้ใจคนคนนี้มากจริงๆ เราต้องรู้สึกว่าแบบคนคนนี้เป็นคนที่เรารู้สึกสบายใจที่จะอยู่ด้วยอะแล้วการที่จะรู้สึกดีกับใครสักคนขนาดนั้นอะมันเหมือนว่าเขาต้องเป็นคนที่พิเศษมากๆสำหรับเราจริงๆอะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่มันไม่ได้มีแค่ความรู้สึกฉาบฉวย เรามองว่ามันเป็น connection ที่ค่อยๆแบบแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็น connection ที่ดีมากจริงๆอะคือ คุณโตไปด้วยกันนะคะ พยายามที่จะทำให้เราทั้งสองคนนะมีชีวิตที่ดีๆไปด้วยกัน สามารถเป็นเพื่อนคู่คิดให้กันได้นะ อันนี้คือ keyword ของในช่วงนี้นะคะ คือเราอ่ะก็จะได้คนคุยที่เขาเป็นเพื่อนคู่คิด เป็นคนที่คอยนำทางชีวิตของเราให้ชีวิตของเราอ่ะมันดีขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ Strength การได้คุยกับตัวคนคุยอ่ะมันคือการเพิ่ม energy บวกให้กับคุณนะ เพราะว่าคนคนนี้เขาพยายาม cheer up พยายามที่จะสร้างภูมิคุ้มกันดีๆให้กับคุณนะคะ เขาอ่ะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีแรงที่จะสู้ต่อ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็แล้ว แต่คนคนนี้เขาทำให้คุณรู้สึกว่าถ้ามีเพื่อนที่ดีคนหนึ่งอยู่ข้างๆเราอ่ะแค่คนเดียว ขอแค่คนเดียวที่เขาจริงใจกับเราจริงๆ แค่นั้นพอละ คุณไม่ต้องการอะไรอย่างอื่นอีกต่อไป Pay attention to the red flags นะคะ แล้วก็ healing family issues ตัวคนคุยของคุณไม่ sugar coat เนาะ เวลาที่เห็นอะไรที่มันไม่ดี เห็นอะไรที่มันเป็นสัญญาณเตือนพูดกับคุณตรงๆเลยนะคะ เพราะคนคนนี้เขาคิดว่าสิ่งที่มันถูกต้องที่สุดคือการที่เขาพูดเตือนคุณ เขาไม่ปล่อยให้ปัญหาเนี่ยมันถูกซุกใต้พรม การที่เขาพูดกับคุณอ่ะมันคือความจริงใจที่เขาจะสามารถแสดงออกมาให้คุณเห็น แล้วคนคนนี้เขาก็รู้สึก happy ในวันที่คุณ appreciate สิ่งที่เขาทำนะคะ appreciate ที่คุณเข้าใจไม่ตีความหวังดีของเขาไปในทางที่ผิดอ่ะวันที่เขาเตือนคุณแล้วคุณไม่โกรธเขา อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าแบบมาถูกทางละ รู้สึกว่า energy ของคุณกับเขาอ่ะมันเข้ากันได้นะคะ Keep an open mind ตั้งแต่ที่คุณได้มารู้จักกับคนคนนี้นะคะ เขาทำให้คุณเนี่ยได้เปิดกว้างทาง ความคิด แล้วก็เป็นคนที่ใจกว้างมากขึ้นน่ะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เมื่อก่อนเรามองอีกมุมหนึ่งนะ แต่ว่าพอหลังจากที่ได้มาคุยได้มาคลุกคลีกับตัวคนคุยแล้วอ่ะเขาทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย ความจริงแล้วมันยังมีอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยคิดหรือว่าเราคิดไม่ถึงมาโดยตลอด คนคนนี้ทำให้คุณกลายเป็นคนใหม่ที่มีคุณภาพมากขึ้น กลายเป็นคนที่เหมือน เข้าอกเข้าใจโลกอะมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงนี้เป็นไปได้ด้วยดีมากๆเลยนะคะ คนรักของคุณนะเขาเป็นครอบครัวที่ดีให้กับคุณ บางคนคือคอยเป็น backup คอยเป็นเหมือนคนที่ support คุณในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะ เป็นคนที่คุณไม่สามารถขาดไปได้ และไม่สามารถที่จะ imagine ชีวิตที่ไม่มีเขาได้ คนรักของคุณคนนี้นะคะ เป็นคนที่คลั่งรักมากๆเลย เป็นคนที่มี passion แล้วเป็นคนชัดเจนในความรู้สึกของตัวเอง รู้สึกยังไงเขาแสดงออกมานะคะ เป็นคนอบอุ่น เวลาที่คุณอยู่ด้วยแล้ว คุณรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้อง pretend ไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามทำตัวให้เป็นคนที่แบบดูดีที่สุด ดู nice ที่สุด คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เลยเวลาที่อยู่กับคนคนนี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกสบายใจอะนะคะ คุณสามารถที่จะพูดถึงสิ่งที่คุณรู้สึกกลัวมากๆให้คนรักฟังได้ แล้วคนรักของคุณนะเขาก็ให้คำปรึกษาคุณได้ดีนะ เขาจะเป็นคนที่แบบ มีความคิดหลาย ๆ อย่างที่อาจจะออกแนวแบบ นอกกรอบ แต่ทุกครั้งที่คุณมาคุยกับเขาอะแบบเรื่องจริงจังนะ คุณจะได้คำแนะนำที่ดีมาก ๆ ไปจากคนคนนี้ แล้วมันเหมือนกับคุณสองคน complement กันอยู่ด้วยกันแล้วเติมเต็มซึ่งกันและกัน เขามีในสิ่งที่คุณขาด คุณมีในสิ่งที่เขาขาด มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยิ่งคบกันชีวิตยิ่งดีขึ้น ยิ่งคบกันเรายิ่งพยายามที่จะเดินไปหาสิ่งที่ดีกว่าเป้าหมายที่ทำให้ชีวิตของเราอ่ะมันประสบความสำเร็จยิ่งขึ้น คนรักของคุณนะคะ เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ความรักในตอนนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลอะไรไปเลยนะคะ เป็นความรักที่เรามองว่าดีที่สุดแล้วอ่ะมีแต่ความอบอุ่น มีแต่ความสงบสุข แล้วก็มีแต่ความรู้สึกปลอดภัยนะคะ คนรักของคุณรักคุณมากๆ มี passion ต่อคุณมากๆ ทุกวันนี้สิ่งที่เขาคิดอะคิดว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามัน ยืนยาวแล้วก็ราบรื่นนะคะ เขามีแต่คิดถึงเรื่องการสร้างครอบครัวกับคุณ มีแต่การคิดที่ว่าอยากที่จะทำให้อนาคตของคุณทั้งคู่มันมีความมั่นคงแล้วก็มีกันและกันอยู่ในชีวิตอย่างเงี้ยต่อไป เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก understanding ถ้าจะถามว่าใครเข้าใจคุณมากที่สุดในชีวิต เรามองว่า 80% ของคนที่กำลังฟังอยู่อะต้องคิดถึงคนรักของคุณมาอันดับแรกเลยนะ เพราะว่าคนรักของคุณอะเขาเป็นคนที่เหมือนมานั่งในใจของคุณเลย ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรสิ่งใดอยู่ก็ตามแต่ คนคนนี้ดูเขาจะรู้ใจคุณ บางทีรู้มากกว่าคุณอีกว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกยังไง หรือว่ากำลังคิดอะไรอยู่ เขาเข้าใจคุณในแบบที่คุณไม่สามารถที่จะอธิบายได้เลยอะว่าทำไมคนคนนี้ถึงได้รู้จากเราดีขนาดนี้นะคะ Finances and Career หลายๆคนนะคะในช่วงนี้เนี่ยจะได้มีการคุยกับคนรักเนาะถึงปัญหาในเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของอาชีพนะคะ อาจจะมีการคุยกับคนรักว่าเป้าหมายของเรามันคืออะไรบ้าง แล้วก็เราจะทำยังไงดี มีการปรึกษากันนะคะ แล้วคนรักของคุณอ่ะเขาก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆนะคะ เพราะเขาสามารถที่จะทำให้คุณรู้สึกแบบ โอเคมากขึ้นหลังจากที่คุยกับเขาอ่ะCalling in your soulmate นะคะ คนรักของคุณคนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณเนี่ยได้เคยไปขอมานะ หลายๆคนอาจจะได้มีการไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอยากที่จะเจอคู่นะคะ ก็อันนี้แหละค่ะ คนนี้แหละคู่ของคุณนะคะ It is safe for you to love นะคะ คนรักของคุณเนี่ยเขาพยายามที่จะ make sure มากๆเลยนะว่าบรรยากาศระหว่างคุณกับเขาอะมันเต็มไปด้วยความปลอดภัย คุณจะรู้สึกปลอดภัยเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขา คุณจะไม่รู้สึกว่าเขาจะไปทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงนะคะ คนคนนี้มีความชัดเจนมากๆ ทำอะไรอยู่ที่ไหนอยู่กับใครอะจะบอกคุณหมด ไม่ทำให้คุณต้องมานั่งตั้งคำถามนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ healthy มากๆ เป็นความสัมพันธ์ที่เรามองว่า มันมีสติด้วยกันทั้งคู่ แล้วมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ มันก็เลยคุยกันง่ายอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่ต้องมานั่งเดาใจกันเลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังรู้สึกยังไงอยู่ เพราะว่าคุณทั้งสองคนอ่ะ เวลาต้องการอะไรคุณพูดกันแบบตรงๆ ตรงไปตรงมานะคะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลยในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับชาวธาตุดินเนาะ การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ